วันนี้จะมารีวิวไมค์โทรศัพท์ iPhone ไมค์ทั้งหมด 2 อัน นี่คือที่เสียบใส่โทรศัพท์ อันนี้สายชาร์จ นี่คือหัวชาร์จ iPhone อันนี้ก็คือเสียบใส่สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ อันนี้จะเป็นสีเขียว ถ้าจะใช้ก็ชาร์จตรงนี้ นี่ก็คือสายชาร์จ หัวชาร์จจะเป็นอย่างนี้ จะรีวิวก่อนหนึ่งอันครับ ว่าเสียงจะโอเคไหม ฮัลโหล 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 สองอันนะ ฮัลโหล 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 ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า ได้ยินไหม ถ้าได้ยินก็พิมพ์คอมเมนต์หน่อยนะครับ ถ้าอยากได้ก็ไปเอาที่ TikTok ครับ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ครับ